ครับก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับ ชาวเกษตรกรและก็ ชาวสวนทั่วไปนะครับ ที่รับฟังเป็นหรือเป็นสมาชิกช่องลุงชัยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขความเจริญนะครับ ขายพืชผักพืชพันธุ์ต่างๆ ก็ขอให้ได้ราคาดีนะครับ ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ สรุปราคาผักวันนี้วันที่ 9 มกราคม 2569 ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมืองเป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ 8 บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ 24 บาท กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ 35 บาท กะหล่ำดอกกิโลกรัมละ 13 บาท ผักกาดขาวลุ่ยกิโลกรัมละ 12 บาท ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ 16 บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ 25 บาท ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ 50 บาท ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ 40 บาท ผักกูดกิโลกรัมละ 16 บาท กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ 10 บาท กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ 13 บาท คะน้าต้นกิโลกรัมละ 8 บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ 10 บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ 80 บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ 10 บาท ผักบุ้งไทยผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ 24 บาท ผักบุ้งนากิโลกรัมละ 40 บาท ตั้งโอกิโลกรัมละ 30 บาท ผักขึ้นฉ่ายกิโลกรัมละ 40 บาท ต้นหอมกิโลกรัมละ 30 บาท ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ 70 บาท ผักชีไทยกิโลกรัมละ 40 บาท ผักชีลาวกิโลกรัมละ 30 บาท ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ 30 บาท รากผักชีกิโลกรัมละ 80 บาท ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ 70 บาท ใบกะเพรากิโลกรัมละ 20 บาท ใบโหระพากิโลกรัมละ 50 บาท ใบแมงลักกิโลกรัมละ 30 บาท ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ 60 บาท ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ 160 บาท ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ 100 บาท ดอกหอมกิโลกรัมละ 70 บาท ใบมะกรูดกิโลกรัมละ 80 บาท ใบชะพลูกิโลกรัมละ 80 บาท ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ 12 บาท กระชายซอยกิโลกรัมละ 50 บาท กระชายหัวกิโลกรัมละ 40 บาท ข่าอ่อนกิโลกรัมละ 80 บาท ข่าแก่กิโลกรัมละ 35 บาท ขิงซอยกิโลกรัมละ 30 บาท ขิงแก่กิโลกรัมละ 50 บาท ขิงอ่อนกิโลกรัมละ 20 บาท พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ 220 บาท พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ 130 บาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ 60 บาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ 160 บาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละ 70 บาท พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละ 180 บาท พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ 40 บาท พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ 104 บาท พริกยำขาวกิโลกรัมละ 50 บาท พริกยำเขียวกิโลกรัมละ 50 บาท พริกยำแดงกิโลกรัมละ 90 บาท พริกหยวกกิโลกรัมละ 50 บาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละ 90 บาท พริกหวานแดงกิโลกรัมละ 100 บาท พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ 150 บาท พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ 80 บาท พริกขี้หนูยอดสนแห้งกิโลกรัมละ 250 บาท พริกจินดาแห้งกิโลกรัมละ 140 บาท พริกใหญ่แห้งกิโลกรัมละ 140 บาท พริกชี้ฟ้าแห้งกิโลกรัมละ 120 บาท พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ 180 บาท ถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ 56 บาท ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ 50 บาท ถั่วพูกิโลกรัมละ 50 บาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ 70 บาท ถั่วงอกกิโลกรัมละ 21 บาท ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ 14 บาท บวบงูกิโลกรัมละ 44 บาท บวบหอมกิโลกรัมละ 24 บาท บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ 32 บาท กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ 34 บาท ชะอมกำละ 35 บาท ดอกแคกิโลกรัมละ 70 บาท ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ 8 บาท ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ 12 บาท ฝักลิ้นฟ้ากิโลกรัมละ 90 บาท ฝักสะตอกำละ 100 บาท มะระขี้นกกิโลกรัมละ 28 บาท มะระจีนกิโลกรัมละ 44 บาท มะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ 90 บาท มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ 80 บาท มะเขือม่วงกิโลกรัมละ 18 บาท มะเขือยาวกิโลกรัมละ 20 บาท มะเขือลายกิโลกรัมละ 20 บาท มะเขือลิงกิโลกรัมละ 14 บาท มะเขือสะดิ้งกิโลกรัมละ 14 บาท มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ 20 บาท มะเขือเปราะกิโลกรัมละ 20 บาท มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ 70 บาท มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ 26 บาท มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ 60 บาท มะเขือเหลืองกิโลกรัมละ 30 บาท มะเขือเทศท้อแดงกิโลกรัมละ 28 บาท มะละกอดิบกิโลกรัมละ 30 บาท มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ 40 บาท แตงกวากลางกิโลกรัมละ 30 บาท แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ 40 บาท แตงร้านกิโลกรัมละ 24 บาท ฟักทองทองอำไพเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 30 บาท ฟักทองลายกิโลกรัมละ 25 บาท ฟักทองคางคกกิโลกรัมละ 20 บาท ฟักทองศรีเมืองกิโลกรัมละ 20 บาท แตงไทยเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 17 บาท แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ 24 บาท แตงโมอ่อนกิโลกรัมละ 20 บาท ข้าวโพดอ่อนกิโลกรัมละ 30 บาท ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ 360 บาท ดอกสลิดกิโลกรัมละ 500 บาท ดอกสะเดากิโลกรัมละ 70 บาท ผักหวานป่ากิโลกรัมละ 150 บาท ยอดผักปลังกิโลกรัมละ 10 บาท สายบัวล่อกิโลกรัมละ 24 บาท หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ 160 บาท ยอดมะขามอ่อนกิโลกรัมละ 300 บาท หัวไชเท้ากิโลกรัมละ 16 บาท หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ 60 บาท กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ 90 บาท แครอทไทยกิโลกรัมละ 22 บาท หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ 45 บาท เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ 50 บาท เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ 170 บาท เห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ 80 บาท เห็ดฟางเบอร์กลางกิโลกรัมละ 120 บาท เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 140 บาท มะนาวเบอร์เล็กลูกละ 1 บาท มะนาวเบอร์กลางลูกละ 1.7 บาท มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ 3.1 บาท เห็ดกระด้างกิโลกรัมละ 180 บาท เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ 160 บาท เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ 130 บาท เห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ 60 บาท เห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ 290 บาท เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ 50 บาท มะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ 20 บาท มะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 30 บาท หน่อไม้ไผ่หวานกิโลกรัมละ 40 บาท หน่อไม้ไผ่ลวกกิโลกรัมละ 25 บาท หน่อไม้ดองกิโลกรัมละ 28 บาท ข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 16 ถึง 17 บาท ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 17 ถึง 20 บาท เผือกหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 38 ถึง 45 บาท ถั่วลิสงสดถังละ 10 กิโลกรัม ถังละ 340 บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กหวีละ 15 บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางหวีละ 25 บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่หวีละ 35 บาท กล้วยหอมทองเบอร์เล็ก 300 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี กล้วยหอมทองเบอร์กลาง 400 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี กล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่ 600 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กหวีละ 40 บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางหวีละ 55 บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่หวีละ 60 บาท จบการรายงานราคาผัก